หมอช้างเปิด 5 อันดับราศีดวงดี ประจำเดือนพฤศจิกายน จะร่ำรวยส่งท้ายปี 2566 หมอช้างทศพรศรีตุลา เปิด 5 อันดับราศีดวงดี เดือนพฤศจิกายน เผย ดวงจะรวยส่งท้ายปี 66 ราศีไหนโชคลาภเด่น ราศีไหน ปลายปีนี้มีโอกาสถูกรางวัล ช่วงนี้ดวงของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ต้องระมัดระวัง หมอช้างทศพรศรีตุลา เผยดวงชะตา 5 อันดับราศี ประจำเดือนพฤศจิกายน ได้แก่ 1. ราศีมังกร 2. ราศีมีน 3. ราศีกรกฎ 4. ราศีตุล และ 5. ราศีสิงห์ นอกจากนี้นะครับ ยังมีการเผยแพร่คลิป ดวงรายเดือนกับหมอช้าง EP ที่ 52 ดวงชะตาโค้งสุดท้าย ปลายปี 2566 สำหรับกลุ่มราศีดวงจะรวย ส่งท้ายปี 2566 กลุ่มราศีดวงมาแรง ด้านการเงินและโชคลาภ ได้แก่ราศีมังกร ดวงโชคลาภเด่น โอกาสได้เงินแบบฟลุกๆ ไม่คาดฝัน จะมีข่าวดีเข้ามา จากตึงๆมา การเงินคลี่คลายทางที่ดี และยังมีข่าวดีเรื่องการทำงานด้วย ราศีตุล ข่าวดีถ้านับราศีที่มีดวงการเงินมากองรวมกันได้เยอะที่สุด คือราศีตุล ทั้งรายได้โชคลาภ นอกจากราหูออกไปแล้ว ยังมีดาวพฤหัสส่องสว่าง จะมีข่าวดีการเซ็นสัญญา ร่วมหุ้นลงทุน เจรจาซื้อขาย ส่งผลการเงิน ได้ส่วนแบ่งคอมมิชชั่น มีข่าวดีได้จับเงินก้อนโต ช่วงสิ้นปีนี้ มีโชคลาภมาให้ลุ้น ได้ทั้งเงินก้อนและโชคลาภและข่าวดี ราศีกัน โดดเด่นการเงิน ราหูเข้ามา บางตำราบอกเป็นดวงดาวโชคลาภก้อนโต ปลายปีนี้ มีโอกาสได้อะไรแบบฟลุกๆ ถูกรางวัล มีข่าวดี เรื่องการเงินแบบไม่ทันตั้งตัว บวกข่าวดีรายได้ประจำด้วย มีความมั่นคงในชีวิตที่ดีมากขึ้น เตือนระวังเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุให้มาก ราศีพฤษภ ดวงมาแรงแซงทางโค้ง ช่วงปลายปีนี้ ข่าวดีราศีเด่น เรื่องโชคลาภ เสี่ยงเลย ไม่ต้องฟังใครมาก โชคอยู่กับตัวตรงๆ ลางสังหรณ์แม่นยำ สิ่งรอบๆรถยนต์ บ้าน อาจทำให้เกิดโชคลาภที่ดี ปัญหาเป็นราศีดวงแรง จะแรงดีไม่ห่วง แต่ช่วงแรงไม่ดี เตือนเรื่องทุกขลาภ ช่วงโค้งสุดท้าย มีโชคลาภได้เงินทอง อย่าลืมแบ่งเงินไปบริจาคทำบุญ โดยเฉพาะทำบุญที่โรงพยาบาลจะส่งผลดี แก้เคล็ด เตือน ก่อนเดินทางควรตรวจสอบยานพาหนะให้ดี เรื่องชีวิตส่วนตัววุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย เรื่องโหราศาสตร์เป็นเพียงการทำนายทายทัก เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หมอช้างเปิด 5 อันดับราศีดวงดี ประจำเดือนพฤศจิกายน จะร่ำรวยส่งท้ายปี 2566 หมอช้างทศพรศรีตุลา เปิด 5 อันดับราศีดวงดี เดือนพฤศจิกายน เผย ดวงจะรวยส่งท้ายปี 66 ราศีไหนโชคลาภเด่น ราศีไหน ปลายปีนี้มีโอกาสถูกรางวัล ช่วงนี้ดวงของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ต้องระมัดระวัง หมอช้างทศพรศรีตุลา เผยดวงชะตา 5 อันดับราศี ประจำเดือนพฤศจิกายน ได้แก่ 1. ราศีมังกร 2. ราศีมีน 3. ราศีกรกฎ 4. ราศีตุล และ 5. ราศีสิงห์ นอกจากนี้นะครับ ยังมีการเผยแพร่คลิป ดวงรายเดือนกับหมอช้าง EP ที่ 52 ดวงชะตาโค้งสุดท้าย ปลายปี 2566 สำหรับกลุ่มราศีดวงจะรวย ส่งท้ายปี 2566 กลุ่มราศีดวงมาแรง ด้านการเงินและโชคลาภ ได้แก่ราศีมังกร ดวงโชคลาภเด่น โอกาสได้เงินแบบฟลุกๆ ไม่คาดฝัน จะมีข่าวดีเข้ามา จากตึงๆมา การเงินคลี่คลายทางที่ดี และยังมีข่าวดีเรื่องการทำงานด้วย ราศีตุล ข่าวดีถ้านับราศีที่มีดวงการเงินมากองรวมกันได้เยอะที่สุด คือราศีตุล ทั้งรายได้โชคลาภ นอกจากราหูออกไปแล้ว ยังมีดาวพฤหัสส่องสว่าง จะมีข่าวดีการเซ็นสัญญา ร่วมหุ้นลงทุน เจรจาซื้อขาย ส่งผลการเงิน ได้ส่วนแบ่งคอมมิชชั่น มีข่าวดีได้จับเงินก้อนโต ช่วงสิ้นปีนี้ มีโชคลาภมาให้ลุ้น ได้ทั้งเงินก้อนและโชคลาภและข่าวดี ราศีกัน โดดเด่นการเงิน ราหูเข้ามา บางตำราบอกเป็นดวงดาวโชคลาภก้อนโต ปลายปีนี้ มีโอกาสได้อะไรแบบฟลุกๆ ถูกรางวัล มีข่าวดี เรื่องการเงินแบบไม่ทันตั้งตัว บวกข่าวดีรายได้ประจำด้วย มีความมั่นคงในชีวิตที่ดีมากขึ้น เตือนระวังเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุให้มาก ราศีพฤษภ ดวงมาแรงแซงทางโค้งช่วงปลายปีนี้ ข่าวดีราศีเด่นเรื่องโชคลาภ เสี่ยงเลยไม่ต้องฟังใครมาก โชคอยู่กับตัวตรงๆลางสังหรณ์แม่นยำ สิ่งรอบๆรถยนต์บ้าน อาจทำให้เกิดโชคลาภที่ดี ปัญหาเป็นราศีดวงแรง จะแรงดีไม่ห่วง แต่ช่วงแรงไม่ดี เตือนเรื่องทุกขลาภ ช่วงโค้งสุดท้าย มีโชคลาภได้เงินทอง อย่าลืมแบ่งเงินไปบริจาคทำบุญ โดยเฉพาะทำบุญที่โรงพยาบาลจะส่งผลดี แก้เคล็ด เตือน ก่อนเดินทางควรตรวจสอบยานพาหนะให้ดี เรื่องชีวิตส่วนตัววุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย เรื่องโหราศาสตร์เป็นเพียงการทำนายทายทัก เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หมอช้างเปิด 5 อันดับราศีดวงดี ประจำเดือนพฤศจิกายน จะร่ำรวยส่งท้ายปี 2566 หมอช้างทศพรศรีตุลา เปิด 5 อันดับราศีดวงดี เดือนพฤศจิกายน เผย ดวงจะรวยส่งท้ายปี 66 ราศีไหนโชคลาภเด่น ราศีไหน ปลายปีนี้ มีโอกาสถูกรางวัล ช่วงนี้ดวงของแต่ละราศี มีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ต้องระมัดระวัง หมอช้างทศพรศรีตุลา เผยดวงชะตา 5 อันดับราศี ประจำเดือนพฤศจิกายน ได้แก่ 1. ราศีมังกร 2. ราศีมีน 3. ราศีกรกฎ 4. ราศีตุล และ 5. ราศีสิงห์ นอกจากนี้นะครับ ยังมีการเผยแพร่คลิป ดวงรายเดือนกับหมอช้าง EP ที่ 52 ดวงชะตาโค้งสุดท้าย ปลายปี 2566 สำหรับกลุ่มราศีดวงจะรวย ส่งท้ายปี 2566 กลุ่มราศีดวงมาแรง ด้านการเงินและโชคลาภ ได้แก่ราศีมังกร ดวงโชคลาภเด่น โอกาสได้เงินแบบฟลุกๆไม่คาดฝัน จะมีข่าวดีเข้ามา จากตึงๆมา การเงินคลี่คลายทางที่ดี และยังมีข่าวดีเรื่องการทำงานด้วย ราศีตุล ข่าวดีถ้านับราศีที่มีดวงการเงินมากองรวมกันได้เยอะที่สุด คือราศีตุล ทั้งรายได้โชคลาภ นอกจากราหูออกไปแล้ว ยังมีดาวพฤหัสส่องสว่าง จะมีข่าวดีการเซ็นสัญญา ร่วมหุ้นลงทุน เจรจาซื้อขาย ส่งผลการเงิน ได้ส่วนแบ่งคอมมิชชั่น มีข่าวดีได้จับเงินก้อนโต ช่วงสิ้นปีนี้ มีโชคลาภมาให้ลุ้น ได้ทั้งเงินก้อนและโชคลาภและข่าวดี ราศีกัน โดดเด่นการเงิน ราหูเข้ามา บางตำราบอกเป็นดวงดาวโชคลาภก้อนโต ปลายปีนี้ มีโอกาสได้อะไรแบบฟุกๆ ถูกรางวัล มีข่าวดี เรื่องการเงินแบบไม่ทันตั้งตัว บวกข่าวดีรายได้ประจำด้วย มีความมั่นคงในชีวิตที่ดีมากขึ้น เตือนระวังเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุให้มาก ราศีพฤษภ ดวงมาแรงแซงทางโค้ง ช่วงปลายปีนี้ ข่าวดีราศีเด่น เรื่องโชคลาภ เสี่ยงเลย ไม่ต้องฟังใครมาก โชคอยู่กับตัวตรงๆ ลางสังหรณ์แม่นยำ สิ่งรอบๆรถยนต์ บ้าน อาจทำให้เกิดโชคลาภที่ดี ปัญหาเป็นราศีดวงแรง จะแรงดีไม่ห่วง แต่ช่วงแรงไม่ดี เตือนเรื่องทุกขลาภ ช่วงโค้งสุดท้าย มีโชคลาภได้เงินทอง อย่าลืมแบ่งเงินไปบริจาคทำบุญ โดยเฉพาะทำบุญที่โรงพยาบาลจะส่งผลดี แก้เคล็ด เตือน ก่อนเดินทางควรตรวจสอบยานพาหนะให้ดี เรื่องชีวิตส่วนตัววุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย เรื่องโหราศาสตร์ เป็นเพียงการทำนายทายทัก เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ